สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผมอยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับหรือว่าหกล้อจันทบุรีนะครับ ผู้บรรยายนะฮะ ผู้บรรยายแล้วก็ผู้กระทำ <laughs> ก็เรียกว่า เปลี่ยน เปลี่ยนดินธรรมดาให้เป็นดินที่เป็นดาวนะฮะ ทำไมถึงเป็นดาวเพราะว่า ดินที่เป็นธรรมดาก็คือ ดินที่ไม่ได้ปลูกของนะครับ ดินที่ไม่ได้ ไม่ได้ทำ ประโยชน์ต่อเจ้าของที่อะไรเงี้ย <laughs> เราก็มาเปลี่ยนเป็น สวนเป็นบ่อน้ำเป็น อะไรที่ ทำเงินให้เจ้าของที่ได้ภายภายภาคหน้า นะฮะ <laughs> อยู่กับผมกับงานขุดสระใช้น้ำเพื่อการเกษตรนะครับ เป็นคลิปต่อจากคลิปเมื่อกี้นะฮะ อันนี้เราจะมา พูดถึงการขุดสระละลายเอ็นแล้วก็ แล้วก็ปิดปากสระนะครับ เอาเนี้ยก่อน บังสายตา ยิบ slope นะครับผมส่วน slope นี่มันแล้วแต่เราเริ่มหัวมันนะครับถ้าหัวเราตั้งตั้งเนี่ย ตั้งมันรู้มันแล้วแต่ดินด้วยนะฮะเราขุดสระเราต้องรู้ดินก่อนนะครับ เราต้องอ่านดินให้ออกว่าดินโซนนี้นะครับดินแบบนี้ มันมีสิทธิ์ที่จะถล่มง่ายสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราไม่เคยไม่เคยชินกับสถานที่เราควรที่จะสอบถาม หรือว่าดูคนอื่นเขานะครับดูสระคนอื่นเขานะฮะ ว่าดินแบบไหนแล้วก็มองมันต้องมีนะครับมันต้องมีใครขุดเวลาไปทำแต่ละที่เนี่ย ฮะ เออดินแถวนี้มันเป็นแบบไหนถ้าดินแถวนี้ข้างล่าง ข้างล่างมันเป็นดินแข็งเป็นหิน ข้างบนมันเป็นดินมันปู พังง่ายนะฮะ แล้วก็ slope หน่อยนะครับ ข้างบนก็ slope หน่อยข้างล่างก็ต้อง slope ตามกันไปนะครับ แต่ดินที่ผมขุดอยู่นี่ข้างบนเป็นลูกรังประมาณห้าเมตร ข้างล่างเป็นดินมันปู ดินที่ถล่มง่ายมากๆนะครับ ดินที่โดนน้ำแล้วละลายเป็นเลน นะครับ เพราะฉะนั้นข้างบนผมเน้น ตั้งหน่อย ส่วนข้างล่างผมเน้น slope หน่อยนะครับ ป้องกันการถล่มการเกิดความเสียหายนะครับ ต่องานที่เราทำ มันจะทำถ้าเกิดว่ามันถล่มมันจะทำให้เรา เขาเรียกว่าไร้ความนับถือไร้ชื่อเสียง หรือว่า อนาคตอาจจะสูญเสียลูกค้าไป อย่างโดยปริยาย <laughs> อธิบาย เป็นซับ นี่นะครับดินแบบนี้เนี่ยพยายามเว้นเว้นน้ำเอาไว้นะตั้งหากนะฮะอย่าไปผสมน้ำมากนะครับ ผสมน้ำมากไม่ได้เละ ดินดินเนี่ยโดนน้ำไม่ได้ เออหลายคนอาจจะสงสัยทำไมตักตักน้อยแท้ตักทีละครึ่งเมื่อกี้เพราะว่าเอ่อเพราะว่าช่วงที่เราเก็บสระนะครับเราต้องทำความสะอาดแล้วเราเก็บสระแล้วนะฮะ เราเก็บความลึกเราเก็บ slope แล้วคือเราไม่สามารถที่จะตักเต็มบุ้งกีได้ตลอดนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่สามารถที่จะตักเต็มบุ้งกีเพราะว่าเราเราตักเก็บสระแล้วนะฮะเราไม่ได้ตักจ้วงอย่างเดียวนะฮะ อันนี้เราตักเก็บงานนะครับ มันก็เลยตักทีละครึ่ง เต็มมั่งไม่เต็มมั่งนะครับ เดี๋ยวดูในคลิปแล้วไอ้พี่บอยทำไมตักดินครึ่งเมื่อกี้อ่าดราม่ากันอีก ก็เลยอธิบายดักหน้าไปก่อนเดี๋ยวต้องมีคนถามอีกนะฮะ อ่ะเราเกาให้มันได้แนวได้ฉากเราก็ลูบรืดลงมาเลยนะฮะ อย่าให้ตีนมันหายก็พอ นะครับถ้าตีนมันตีนมันหายเนี่ยอัตราการที่จะเอ่อเปอร์เซ็นต์ที่จะถล่มเนี่ยมันมีมีน้อยมากนะครับ ตักไม่ทันคนรับดินแล้วอะ ตักไม่ทันหรอกเพราะว่าเราต้องตักไปด้วยเขี่ยไปด้วยแต่งไปด้วย <coughs> เดี๋ยวตอนปิดเนี่ยผมจะเอาดินเละๆเนี่ยออกให้หมดนะครับแล้วก็บอกเอาลูกรังปิดสระแทนนะครับ เพราะว่าดินนี้นี่ไม่สามารถที่จะปิดสระได้นะครับ ปิดแล้วไหล เราไม่ไม่สามารถที่จะเดินเหยียบย่ำให้มันแน่นได้ ดินมันเละ เดี๋ยวโกยเละๆเนี่ยออกให้หมดแล้วก็เอาลูกรังมาปิดแทน แล้วก็ปราดลงไปเลยนะครับ อย่าให้มันเหลือ ดินที่มันเปอะปะมันดูแล้วไม่สะอาดหูสะอาดตา ปาดให้เกลี้ยง เห็นหลายๆคนบางคนแล้วแต่นะครับบางคนก็ปิดทางขึ้นกลางสระนะครับบางคนก็ริมสระบางคนก็ขอบสระก็แล้วแต่ <coughs> แต่ผมนี่ชอบ ทางขึ้นชอบจบอยู่ตรงมุมนะครับ อยู่มุมสุดท้ายเลยนะครับมุมที่เราเปิดรถลงเนี่ย นะครับผมจะปิดอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่บางคลิปบางคนเนี่ยผมเห็นปิดกลางสระนะครับทางขึ้นกลางสระ ก็แล้วแต่ความ ความถนัดแล้วกันเนาะคือเราไม่สามารถที่จะเออชี้แจงว่าอันไหนดีกว่ากัน มันแล้วแต่ความถนัดความ เคยชินของผู้ขับนะครับ ถามว่าได้มันก็ได้เหมือนกันแหละนะฮะมันก็ดีเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราเราเน้นความถนัดของตัวเองนะครับแต่การทำงานออกรูปแบบ รูปแบบที่ออกมาแล้วมันก็เหมือนกันนะคล้ายๆกันนะครับสูตรใครสูตรมันนะ คือขับไมโครมันไม่มีสูตรตายตัวหรอกพี่น้องนะฮะ ขับไมโครการทำงานเนี่ย นี่เราเราเก็บมุมสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้ยไหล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  เออ ตักดินลองหน้าแท็กหน่อยนะครับอย่าให้มันหัวทิ่มเยอะ เพราะว่ามันไหลพี่น้อง เดี๋ยวอธิบายเสร็จแล้วเดี๋ยว วันนี้ผมจะอธิบายในเก๋งอย่างเดียวนะครับตอนปิดสระ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะถ่ายให้ดูว่า ร่องรอยการปิดสระมันจะเนียนขนาดไหนนะฮะ เราจะขึ้นตรงไหนยังไง มุมสุดท้าย สระลึกความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณสิบห้าเมตรนะครับผมสระลูกนี้นะครับ เบิร์มชั้นบนเนี่ยประมาณห้า ห้าเมตรหกเมตรนะครับส่วนชั้นล่างเนี่ยก็ประมาณเจ็ดเมตร อยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เมตรนะฮะ เป็นเบิร์มชั้นเดียวนะครับ ชั้นบนแล้วก็ลงมาชั้นล่างเลยนะฮะ ทำที่ step นะครับเดี๋ยวจะอธิบายอธิบายที่ทีละ step นะฮะทีละ step จะได้จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ อธิบายไปด้วยแล้วก็ดูภาพ ดูภาพการทำงานไปด้วยนะ นะครับ ก็สำหรับสำหรับพี่ๆนะครับผมพี่ๆระดับระดับเขาเรียกว่าคนที่เป็นแล้วนะครับผมที่ดูคลิปผมอยู่นะครับ ก็คือยังไงดีอ่ะ คือความคิดเห็นอาจจะไม่เหมือนกันเนาะคือ อันนี้ผมอธิบายสไตล์ของผมนะคืออธิบายการกับการการทำงานของผมนะคือ คือผมรู้อยู่ว่าหลายๆคนนะครับที่ดูอยู่อาจจะทำเป็นอาจจะเก่งกว่าผมอีกนะฮะอาจจะเก่งกว่าผมหลายเท่านะครับเพียงแต่ว่าคือ เขาไม่ได้ออกสื่อผมเหมือนผมนะคือผมเนี่ยคือผมเล่น YouTube เนาะผมทำ YouTube ด้วยนะผมออกสื่อเนาะ คือผมอาจจะเอ่ออาจจะมีตรงไหนที่มันบกพร่องก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม คือผมเน้นเน้นอธิบายให้น้องๆพี่ๆที่เพิ่งขับรถใหม่ๆเนาะ นะครับเพื่อเขาจะได้เอาไปปรับปรุงแล้วก็เอาไป เอาไปเขาเรียกว่า เอาไปแก้ไขนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ดีหรือว่าดีดีไอ้ส่วนที่ดีเราก็เก็บไปนะครับไอ้ส่วนที่ไม่ดีเราก็ทิ้งไปนะฮะก็ไม่เป็นไงครับอย่าไปคิดอะไรให้มันมากมายนะฮะ มันก็ถามว่าดีมันจะมันจะเป๊ะทุกอย่างก็ผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ดูฝั่งนี้ด้วยนะฮะฝั่งนี้เพราะว่า ฝั่งนี้มันติดกำแพงนะฮะเดี๋ยวตูดมันจะดีมันจะบี้เอานะฮะ เราต้องขยับมาทางขวาหน่อยนะฮะ เดี๋ยว เกาตรงนี้เอาแล้วขยับมาทางขวาหน่อย เพราะมันมันปาด slope ไม่ได้ เดี๋ยวตูดมันจะไปโดน หินฝั่งนู้นนะฮะ นี่ครับเกา พอตรงมุมสุดท้ายเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแทง slope ได้แล้วนะฮะ ต้องเกาแล้วก็ทำข้างหมูกีเอา เรา slope ข้างหมูกี นี่นะครับชาวบ้านก็เป็นแบบนี้นะครับมีทั้ง slope ดึงขึ้นมีทั้ง slope แทงลง มีทั้งแทงมุมมีทั้งปาดข้างโอ้ นะครับ slope มันมันมันทำได้ทุกอย่างนะมันแล้วแต่เราเป็นนะครับ ถ้าเราเป็นเนี่ยเราสามารถที่จะยืนตรงไหนก็เกา slope ได้อะคือมันไม่จำเป็นต้องขยับรถเยอะ เออลืมลืมลืมพูดถึงคอมเมนต์มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งนะครับ มีน้องหรือน้องหรือพี่ก็ไม่รู้นะ ถามเข้ามาว่าพี่สอนวิธีการแทง slope หน่อย วิธีการยืนหน่อยนะครับ วิธีการยืนเหรอแต่สำหรับพี่สำหรับคนที่เขาเป็นน่ะเขายืนแบบไหนเขาก็แทงได้นะครับ นะ คือเขาไม่จำเป็นตรงที่จะเออตั้งรถให้มันตรงตั้งรถให้มันได้แนวนะครับถึงจะแทงได้ ไม่เกี่ยวนะ คือเขาเป็นอยู่แล้วอ่ะคือเขารู้ว่าฉากรถมันคือรถมันเอียงไปทางไหนเขาสัมผัสได้อ่ะความรู้สึกอ่ะใช้ใช้ใช้ความรู้สึกอ่ะนะครับ ใช้ความรู้สึกสัมผัสเอาว่าเออรถมันยืนยืนแบบนี้เนี่ยมันเอียงกี่องศาเอียงองศาควรที่จะตั้งบุงกีแบบไหนยังไง คือได้หมดน่ะคือคนที่เป็นน่ะได้หมดยืนแบบไหนก็แทงได้หมดนะครับอย่างคนที่ไม่เป็นเนี่ยแนะนำให้ <laughs> ทำฐานตัวเองยืนนะมันเสมอเสมอน่ะนะฮะมันเสมอเสมอก็ยืนให้มันตรงน่ะแล้วก็แทงเอา นะครับ แต่คนที่เขาเป็นเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะคือเขาแทงได้หมดไม่ว่ายืนท่าไหนยืนแนวไหนก็ได้หมดแหละเขาแทงได้หมดอ่ะ นี่อย่างที่บอกว่าคือการทำงานเนี่ยมันอยู่ที่ประสบการณ์นะครับผม จะดีหรือไม่ดีมันก็อยู่ที่ประสบการณ์แล้วอยู่ที่ความใส่ใจของเราด้วยนะ ใส่ใจลงไปนะครับใส่ปรุงเครื่องลงไป ให้มันอร่อยอร่อย เเก็บจากข้างล่างขึ้นมานะครับ สโลปสโลป มุมสุดท้ายเนี่ยชอบโค้งนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องตักเข้ามาเผื่อก่อน ตักเข้ามาให้มันได้ฉากมันก่อน เอามุมสุดท้ายมันชอบโค้ง สระตัวนี้รับประกันความ ความปลอดภัยนะครับไม่ถล่มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะคือพูดความจริงนะครับเราเน้น เรารู้ดินอ่ะเราคือถามว่าเจ้าของเขาถามไหมว่าเออทำไมมันข้างล่างมัน slope แท้ อ่าผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะคือผมอธิบายผมแย้งนะครับผมโต้แย้ง แต่โต้แย้งยังมีเหตุผลโต้แย้งยังยังมีหลักเกณฑ์หลักการหลักการหลักเกณฑ์นะครับ คือไม่ใช่ว่าโต้แย้งเฉยๆแบบเออไม่มีเหตุผลอธิบายให้เจ้าของที่ฟัง อันนั้นก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า เราโต้แย้งไปเดี๋ยวเขาคิดว่าเราดื้อเราใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องเหตุผลอะไรกับเรา เขาไม่ได้ฟังเหตุผลว่าเออมันเป็นแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาไม่ได้ฟังอ่ะเราไม่เราไม่อธิบายเขาฟังอ่ะเขาจะรู้ไหมล่ะนะ เพราะฉะนั้นเราโต้แย้งแต่เราต้องมีคำแก้ตัวคำอธิบาย ที่จะฟังแล้วมันเออมันใช่นะเออมันใช่นะแบบนี้มันใช่นะเออ ที่จะทำให้คนที่เสียเงินจ้างเราเนี่ยเออเออมันก็ใช่ของมันนะอะไรเงี้ยนะเอออะไรประมาณนั้นนะ เนี่ยพอเราเป็นงานเราทำได้นะครับมันทำตัวสบายๆอ่ะคือ แม้กระทั่งมีคนมาดูเราก็ไม่สามารถที่จะเขาก็ไม่สามารถทำให้ใจเราไขว้เขวได้คือเขาไม่ทำให้ใจเราสั่นสะเทือนได้คือเราเป็นแล้วไงเราผ่านประสบการณ์ที่มันลำบากลำบากมาแล้วอ่ะ ผ่านประสบการณ์มาหลายปีคือเราแบบนิ่งมากอ่ะคือจิตเรานิ่งมากอ่ะเอาง่ายอ่ะถ้าสมมติว่าลองทำเนี่ยลองเราไม่เคยทำเนี่ย แล้วมีคนมาดูเยอะๆรอบสระโอ้โหแบบใจเนี่ยแบบอุ้ย ประมาไปหมดอะคือแบบเฮ้ย ทั้งทั้งที่เขาคุยกันอะไม่รู้ว่าเขาคุยเขาอาจจะชมเราก็ได้นะแต่เราประมาไงเราคิดไปเองเฮ้ยเขานินทากูแน่เลยเขาด่ากูแน่เลยเขาว่ากูแน่เลยคือคิดไปเรื่อยอะพูดง่ายอะประมา เพราะว่าความประมาเนี่ยมันมาจากความประสบการณ์ที่เราไม่มีไงมันก็เลยประมานะคือเราไม่มั่นใจตัวเองว่าเราจะดีพอหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะ มันก็เลยทำให้เราประมาเวลาคนมายืนดูแล้วเอ้ยคิดไปเองอะคิดไปเรื่อยเปื่อยทั้งๆที่บางทีนี่เขาอาจจะชมเราก็ได้ แต่เราคิดไปเองไงว่าว่าเขาด่าเราเขาว่าเราเขานินทาเราคิดไปเองอะ <laughs> เนี่ย แต่สมมุติตอนเนี้ยเราผ่านประสบการณ์มาหลายปีเราขุดได้เราเจ๋งพอตัว ใครจะมายืนดูยี่สิบสามสิบคนก็ไม่สนใจเผลอๆดีใจเลยซ้ำเอ้ามีคนมาดูโอ้ยดีใจมากเลยอะไรเงี้ย เนี่ยเราเก็บมุมสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวเราตักเละๆเนี่ยเอาให้หมดแล้วก็เอาเอาลูกลังมาใส่แทน ดินที่เรายืนอยู่เนี่ยที่ที่เรายืนอยู่เนี่ย พอลูกลังมันเหยียบมันเหยียบได้มันแห้ง และมันแข็งมันไม่ถล่ม นี่อันสุดท้ายนี่เราก็จะสโลป เห็นไหมมีทั้งลูดลงมีทั้งดึงขึ้นมีทั้งแทงมุมโอ้ย มันแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความถนัดแล้วกันนะ แล้วแต่สถานการณ์ดีกว่านะฮะ อ่าตรงนี้เราก็ลูดขึ้นนะครับ นี่นะครับ ประสบการณ์มันเรียนรู้ไม่จบนะครับพี่น้องแต่ถ้าอยากคนที่น้องๆที่เพิ่งหัดขับรถก็ถ้าเกิดสนใจก็ติดตามช่องผมเนี่ย มันก็มีแบบคลิปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ แนะนำ สบายใจแล้วผมสระเสร็จนะฮะไม่ต้องดูดน้ำแล้ว โอ้เบื่อเหลือเกินดูดน้ำเนี่ย เมื่อวานเนี่ยเดินลงไปดูดน้ำเตะเครื่อง นิ้ว เปิดเลยโอ้เดินเจ็บขาเลยวันนี้ ตาย กรอกน้ำ จะเมื่อยไปหมดเลยวัน ไม่มีใครช่วยนะเรา ขุดเองดูดเองอ่ะ เอ๊ทำมุมหน่อยทำมุมหน่อย ลูดหน่อยตรงนี้ลูดหน่อย เอาให้เนียนหน่อย เดี๋ยวถ่ายเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะให้ไปดูข้างนอกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกตอนน่าจะน่าจะเสร็จตอนเย็นๆแหละนะครับ เย็นๆหน่อย เราเก็บให้มันได้แนวนะครับ เพราะว่าผมเคยเอาดินเละๆมาถมมาดินกลนสระมาถมมามาก่อนอ่ะคือเราไม่มีประสบการณ์เนาะ ดินที่เราเปิดออกไปเนี่ยมันไม่ใช่ดินเดิม แล้วเราก็เอาดินหรือว่ากลนสระมีหินผสมหินนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเออมันดูแล้วพอจะแข็ง แล้วเอามามาใส่มาใส่ปิดสระ แต่ชั้นบนเนี่ยผมเอาลูกรังปิดอยู่เพราะว่าผมต้องเดินเหยียบย่ำ นะครับ ซึ่งไอ้ชั้นล่างเนี่ยพอน้ำขึ้นนะ มันไม่ใช่ดินเดิมมันละลาย มันละลายแล้วมันไหลมันไหลทีละขั้นตามระดับน้ำที่ขึ้นอ่ะน้ำขึ้นเม็ดนึงก็จะไหลลงไปตามระดับน้ำที่มันขึ้นมาเรื่อยๆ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 จนน้ำเต็มแต่มันไม่ไหลลงไปหมดนะเพราะว่าข้างบนเราเอาลูกรังแข็งๆมาปิดอยู่ แต่ทีนี้เราเอาใหม่ ข้างล่างเราปิดจากข้างล่างให้ดีเลยนะครับเราเอาลูกรังแข็งๆปิดให้ดีเหยียบให้แน่นกดให้แน่น อย่าให้น้ำมันกัดเซาะได้อย่าให้น้ำมันทำให้ละลายได้เอา นะครับ เรียบร้อยนะครับผม รอทีนี้เราเหลือโกยเครื่องบินไอ้โกยเครื่องบิน โกยข้างบนลงมาปิดนะครับ เดี๋ยวเราเอาเล่นๆออกให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาลูกรังมาใส่แทน เป็นสเต็ปไปนะครับ นี่เละๆ ตักออกให้หมดไปเลยพี่นะ ให้มันถึงดินเดิมๆดินแข็งๆนะครับ ตักเละๆออกให้หมด สบายใจแล้วผมสระเสร็จไม่ต้องดูดน้ำละ ฝนตกมาก็ไม่ต้องดูดน้ำแล้วทีนี้ ไอ้ปัญหาขุดสระนาฝนเนี่ยกลัวฝนจะตก <laughs> เละขี้เกียจดูดน้ำไปเรื่องๆอ่ะ ไม่มีใครมาดูให้เราเรามีแต่เราดูดเองอะเนาะเหนื่อยขับรถก็เหนื่อยแล้วมานั่งดูดน้ำอีกตาย กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้อะไรเนี่ยยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหนึ่งเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ